วันนี้เราก็ตามจริงรอบแรกเราจะไปกินชูชิโร่ แต่ว่าเกิดอุบิเหตุนิดหน่อยก็คือผมต้องรีบกลับบ้าน
ใช่
ไปแป๊บหนึ่งเออ
ไม่แต่ว่าไอ้นี่ไงพอมึงไปใช่ปะพวกกูสองคนก็รอคิวซูชิโร่แต่ประเด็นคือ คนแม่งก็เยอะอยู่ดีต่อให้มึงมาก็ยังไม่ได้ก็เลยมาจบที่
ที่อิซามา
โต
ปกคลิปปกคลิป
ของยังไม่ครบเลยอันเดียว
อ๋อ อืมคอมเมนต์ ทำไมพี่เปเล่หล่อจังครับอืม
หน้าก็โง่กูอะ เอาอะไรมาหลอกไอ้สัส
คอมเมนต์อีกแล้ว พี่โอเว่นออกคลิปเดียวเหรอครับเปล่า
พี่เว้นไปไหนแล้วครับเปล่าพี่เว้นทะเลาะกันเหรอครับ อ้าวดังแล้วเนี่ยกู
แต่นี้ก็อร่อยดีนะ
อร่อยนะ กูเลือกแต่ของอร่อยทั้งนั้นแหละเพื่อน
แล้วมึงบอกว่ามึงจะไม่กิน
ไม่กินมะเขือเทศไอ้สัส
มึงกินพี
กูว่ากูไม่กินมะเขือเทศไง
ก็แบ่งครึ่งแล้วไง
แบ่งครึ่งตรงหักกลางเว้ย
อู้เกี่ยวบีไป
ดีนะ
อ่าเดี๋ยวกูบีบเองค่ะจบ
นิดเดียวพอมะเขือเทศอ่ะ
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยเนี่ยจุ่มเยอะอ่ามา จบแค่นั้นแหละใครมีเพื่อนกินไม่กินซอสพริกบ้างครับ
นี่มายองเนส
ทำไมไม่กินเปล่า
มันเค็ม เขาบอกนี่ก็อร่อยนะ ไอ้เค้กเนี่ย
ๆเจ๊อะไรวะ
เนี่ย โคจั่วเก้าสิบเก้าอร่อยมาก
ว่านี้ได้หมดก่อนแน่นอน
ก็ถ้ามึงยังกินกันอยู่แบบนี้ก็หมดก่อนละมันจะหมดแล้วนะ ตามไปแป๊บเดียวเนี่ย ผมกินไปสองชิ้นเลยนะ ผมนั่งนับอยู่
นั่งนับเนี่ย
เออ
จริงๆเราไม่ควรจะเทตอนนี้ด้วยไอ้สัส
โอเคครับป้า
มีคนเปิดแล้วก็มีคน
ทำไมไม่รอให้มันมาครบก่อน ทุกคนรู้ไหมทำไมมันอ้วนขึ้นก็เพราะอย่างนี้ไง แม่งกินอยู่นะไม่หยุดเลยนะ
คือมันคือทีที่กูมันคือ
กูหมายถึงมันคือมึงกินไปสองชิ้นใช่ไหมล่ะแต่มันกินไม่หยุดเลย
อยากเห็นโออยากเห็นโอเว่นแบบว่าร่างผอมปะล่ะ
ร่างไหน
เดี๋ยวคลิปหน้าเรามา react คลิปกลับกัน
ไม่ เดี๋ยว insert ขึ้นให้ดูก่อนไหมล่ะ
อ่า insert ขึ้นถ้าทุกคนอยากให้คลิป react คลิปคลิปที่ผมเคยถ่ายเล่นกับเพื่อน
พี่เลนหลับจริงเหรอ
ลาบลาบ อี พี ประมาณ อี พี เจ็ดบ้างสนุกแล้ว
ภาพสวยมากเลยทำไมหลับวะพี่เขาไม่
ง่วงเหรอขอภาพง่วง
อย่างนี้ไปเล่นเริ่มดูอนิเมะแนวรักแล้วต้องมาแนวดูนะตอนแรกดูต่อสู้
ตอนแรกกูน่ะดูแต่แนวต่อสู้ แต่หลังๆมาเริ่มแบบเปลี่ยนแนวแล้ว
อยากไปเที่ยวแบบแคมปิ้งอ่ะ
ก็อยากไปเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยว
อยากไปแบบผู้บัวแบบเดินเท้าแล้วก็เจอหมีอ่ะ
ประมาณนี้ ทำไมมันเอ้ยครั้งก่อนมันก็เขียนนี้ปะ
ใช่
ทำไมมึงชอบอันนี้วะ
รู้สึกว่าคิดถึงคิดถึงหน้าโรงเรียน ไก่หน้าโรงเรียนเลย
มันเป็นคำพูดนิยามมันดีหรือไม่ดีวะเนี่ย
เออฟังดูแปลกๆวะ
ร้านแถวบ้านเราไม่มีอะไรอร่อย
เอ้ย อะไรเอ่ยมีรูตรงกลาง
อะไร
อะไรอ่ะถาม
ห่วงยาง
ถูกต้อง
เอา
เฮ้ยกูเพิ่งไปอ่านไอ้ มังงะมามั้งมันมีอยู่ประมาณร้อยเจ็ดสิบสองตอนจบ
พอพอจะทราบเรื่องได้ไหมครับ
ที่กูเล่าให้มึงฟังอ่ะไอ้ที่ตัวเอกโดนส่งเข้าไปในเว็บตูน
ที่มันเป็นฮาริมปะ
ใช่
เหมือนเคยอ่านสองตอนแล้ว
ใช่ไหมไม่ตอนตอนแรกอ่ะกูเห็นภาพใช่ปะกูรู้สึกมันไม่ค่อยน่าอ่านแต่พอเข้าไปอ่านนี่เหี้ยเนื้อเรื่องแม่ง
จำไม่ได้
work เหมือนแบบว่าโดนส่งเข้าไปโดยที่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองอยู่ในเว็บตูนอ่ะแล้วมา
จริงอ่ะ
แล้วมารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่เห็นตัวละครในเว็บตูนเดินเข้ามาแนะนำตัวในห้อง
อ๋อ
เรื่องนั้นแหละพระเอกก็แบบไม่มีความสามารถพิเศษอะไรแต่แบบ loop loop ได้ถ้าตายแล้วจะ loop กลับมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้นะมันไม่ได้กำหนดช่วงเวลา
ใช่เหรอมันคนละคนละเรื่อง
ใช่ ใช่
เรื่องเรื่องนี้ที่เคยอ่านก็คือที่พระเอกเป็นพระรองแล้วไปไปเหมือนชอบนางเอกในเรื่องเขาแล้วก็แบบเป็นตัวรองอะก็เลยแบบ
แล้ว
ไม่ได้เป็นตัวหลัก
ชอบตรงที่มันแบบว่า มันค่อยๆแก้ไปอะตัวเองไม่ได้มีความสามารถอะไรแต่แบบพัฒนาไปเรื่อย ค่อยๆช่วยเหล่าตัวเอกอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ให้แบบเกิดนู่นเกิดนี่อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบตัวละครแต่ละตัวมันจะมีปมให้แก้ อารมณ์ประมาณนั้น
น่าสนใจ
อ่ะ
เดี๋ยวว่าถ้าจำได้ก็ทิ้งชื่อชื่อไว้หน่อยก็ดี
อืม
เรื่องย่อด้วยจากบอลนะครับเอาแบบรวบรัดของตั้งใจที่สุด
อ่ะ
เรื่องเริ่มต้นด้วยการมีอุกกาบาตลูกหนึ่งตกลงมาบนโลกปั้ง แล้วมีตาคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ใกล้ๆเดินไปดู แล้วพบกับเด็ก เด็กซนคนหนึ่ง เขาเลยตั้งชื่อว่า ซุนโกคู เป็นเด็กที่นิสัยไม่ดีมากๆอยู่มาวันหนึ่งเหมือน หัวหัวซุนโกคูไปกระแทกก็เลยทำให้เป็นเด็กดีและเชื่อฟังง่ายๆแล้วหลังจากนั้นประมาณ ห้าปีได้ ลุงแกก็เสียไปแล้วก็ โกคูก็จะเจอพวกพ้องแล้วก็ผจญภัยกันไปเรื่อยๆเก็บดราก้อนบอลที่ได้จากโกคูลูกแรกเป็นลูกสี่ดาวแล้วก็เดินทางไปเรื่อยๆหาพวกพ้อง ถ้าเรื่องนี้ถ้าใครครบปุ๊บเจ็ดลูกสามารถขอพรได้หนึ่งอย่าง ครับแล้วก็จะไล่เรื่องไปแบบภาคโตภาคเล็ก ภาคแยกภาคซูเปอร์ เรื่องย่อแค่นี้
แล้ว ล่าสุดคือเรื่องล่าสุดคือภาคอะไรครับ
ภาคซูเปอร์ครับ
อ๋อ
แล้วแล้วที่เล่ามาเนี่ยคุณชอบภาคอะไรมากที่สุด
ภาคแซดครับถ้าพูดถึงความเก่าแล้วความ
ภาคแรกเดี๋ยวบารากันเหมือนกันหรือว่าเป็นภาคโต
ภาคโตแล้วครับ มันมีดราก้อนบอลดราก้อนบอลแซดดราก้อนบอลแซดถือว่าเป็นภาคสองก็ได้ แล้วก็ มันเป็นภาคที่เจอกับเซลล์ฟิเซอร์แล้วก็จามันบูคือมันเป็นตัวร้ายประอ่าตลอดกาล ดีไซน์เท่มากคุณโตมากับอนิเมะอะไรมา
ลงมากับนารูโตะ
แม่พระเอกชื่ออะไร
พี่น้อยบอก
คุชินะ
พูดสินะใช่
นี่ขนาดไม่ค่อยได้ดูนะแบบก็ดูแต่แบบ
ไรชื่อ
พ่อนารูโตะก็ชื่อมินาโตะไงเห็นปะ
แล้วฉายาแล้วฉายา
อายา
ที่แม่พระเอกโดนล้อว่าอะไรครับ
ไป
มะเขือเทศ
เอ้ยคุณยังพอจำได้อยู่นะครับ
ฉายาของพ่อมันคือ
ประกายแสง
ประดายทอง สีทองหรือสีสีเหลือง
สีทอง
ทอง
ประกายแสงสีทองกับโคโนฮะ
เล่นเกมไหมใครแพ้จ่ายเล่นไหมเล่นไหม เลี้ยงจ่ายเอ้ยชนะจ่ายเอ้ย แพ้เลี้ยง
หมวดเกี่ยวกับอนิเมะครับเอาใครจะเริ่มก่อนเดี๋ยวโอนออกดีกว่า
แนวคำต้องเชื่อม
ขอยืมเล่นมาบัตอาแดปหน่อยแล้วกันนะครับ
ก็ กดออก
อ่าคุณเอก
เริ่มก่อนเลยวะ
กูอีกแล้วเหรอ
นี่ตัวนี้เลย
มันก็ต้องคนนี้อยู่แล้ววะ
เป็นเกี่ยวกับหมวดอนิเมะนะครับ
เอาอันนี้คือพูดได้เลยใช่ปะ
ใช่
พูดได้เลยพูดได้เลยเป็นเป็น
อยากพูดอะไรก็พูด
กูเมกูมินก่อนเลยอะ
ในพิม
ระเบิด
กากู
วนไปไหนอ่ะ
คนกู
เอาบทนี้ก็ได้เพราะในกล้องมันนี่นี่อ่ะ
วนเอา
เออเนี่ยบนกูเนี่ย
เออ
ระเบิดกัมปนาท
มาโฮ
เวทมนต์
เก่งนี่
กูรู้กูรู้
สมุด
ต่างโลก ต่างโลก
มังกร
พันปี
คำสาป
คำสาป
พ่อมด
พ่อมด
ต้องคิดด้วยนะว่าเผื่อมีคนพูดแต่ยังยังเอา ไป
พ่อมดเหรอ่ะ ตัวอะไรที่ใช้เวทมนต์ อ่า ยูโน่ คู่แข่ง
แอสตา กูแข่งเลยนะ
โนเอล พูด
ปีศาจ
ดาบ
โรงเรียน
มาแล้วโรงเรียนมาแล้วโรงเรียนมาแล้วเชี่ยง่ายอยู่นะพอมาโรงเรียนเนี่ย
ตัวเอก
รีบอร์น
มาเฟีย
มือปืน โอ้
มือปืนเหรอ
กูกำลังคิดอยู่ว่ากูพูดคำซ้ำไหม
มือปืน อุซป
กลุ่มหมวกฟาง
เรียนซันนี่
ลงชิ่ง กากบาท
รอยแผล
โรโนอาโซโล โอเคโอเคได้อยู่
สามดาบ
เฮ้ยเหมือนใช้คำว่าดาบไปแล้ว
ไม่มีเลย
ยังไม่มีเหรอ
อะยัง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 
ยังยังโอเค
เมื่อกี้อะไรนะ
สามดาบ
แบบ
แชงคูด
ลูกมันชื่ออะไรวะแป๊บนึงนะ อ่ะแชงคูชั่นสีแดง
โจรสลัด
ทหารเรือ ยังไม่มี
กับตัน
เรือซันนี่
เออ กูโดนไล่ตัด ไปคนแรกเลยครับน้อง
คุณละ
เอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่นะ
เรือจะ ไม่ไม่ไม่ตะกี้
อ่ะต่อเลยนะ
ต่อเลยครับ
ได้ได้ อ่า พลังพิเศษ
บ๊อบ บ๊อบ บ๊อบ
อะไรหรือเปล่า
แต่ challenge ไหม
อะไรใช่ไหม
challenge หรอมันมีเรื่องบ๊อบพลังพิเศษเหมือนกัน
อ่า
ชื่อบ๊อบ
ฟังนะ มันชื่อม็อก มันชื่อม็อบไซโค
รู้
ถูกไหม
ถูก
อ่าคุณคิดว่าใครผิดใครถูก <laughs> ม็อบไซโคร้อยครับ
บ๊อบไงบ๊อบไง
เมื่อกี้ว่าอะไร
ไอ้เหี้ย
ม็อบ
บ๊อบ
บ๊อบ มันก็บอก
บ๊อบ
บ๊อบนะ
บ๊อบ
มึงพูดว่าบล็อก
บ๊อบนะ
บ๊อบ
อ่าผมได้กินฟรีนี่มือ
คือ
ครับ
แล้วผู้แพ้ก็คือ
ผู้แพ้ก็คือพวกเราสองคน
ขอแพ้มัน
ใช่
ถูก
ก็คือเราแพ้มันนะครับก็คือเราต้องเลี้ยงมัน
ถูกแล้ว แต่จริงๆผมอ่อนให้นะ ก็ยังไงก็ วันนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับสำหรับ การกินไปเรื่อย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าเรื่องอนิเมะผมไม่ได้ เข้าถึงขนาดนั้นก็สามารถคอมเมนต์
แนะนำกันได้
ก็ได้นะครับแนะนำกันได้แต่ว่า
อ่าข้อมูลผิดพลาดประการใดขอขอโทษด้วยครับ
ครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
อย่าลืมไปกดติดตาม TikTok ไอ จี แล้วก็ YouTube นะครับ
ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย